คือคือแม่กลอง
อ่า
เสร็จแล้วเขาก็เข้าทางอ่ายี่สาร
ครับ
หรือไม่งั้นถ้าไม่ทานข้าวที่คลองโคนไม่ทานข้าวที่
นี่ตอนนี้ทะลักมาอยู่นี่มานี่
ดอนหอยหลอด เขาก็มาทานที่ยี่สาร
มานี่มาบางตะบูนนี่
ครับยี่สารจะมีร้านคุณจ่าอยู่ร้านหนึ่งแล้วเขาก็เที่ยว
เอาคุณจ๋าจะสู้ครัวลุงยาได้ไหม
แล้วก็แล้วก็อุ้ยคุณลุงยาเต็มจนถึงกุมภาครับ
อ่า
เสาร์อาทิตย์เต็มเต็มธนาคารกุ้งเนี่ย
นี่ไงก็ผมบอก แล้วคุณคิดดูว่าไม่จองนี่ไปในกลางวันไม่ต้องหวังไปนั่งกินนะไปยืนรอกับเก้าอี้ดนตรีอ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้
มีสองร้านตรงนั้นมีสองร้านตรงบางตะบูนนั่นนะโอ้โหปูนี่สดๆแกะให้เสร็จ
ใช่ครับ ครับ
แกะให้เสร็จปูนึ่งนี่นะโอ้โหผมว่าสะดวกสบาย
ฮะ แล้วแล้วเวลาเขากลับเขากลับเส้น
ครับ
อ่าไอ้บายพาสเราเนี่ย
คือคือคือบางทีเขาเขาหนีไงไอ้เส้นเพชรเกษมเนี่ยเขาหนีไอ้บางทีช่วงช่วงขาล่องใต้หรือช่วงขากลับมันนั่นเขาก็จะออกสายเนี่ยเลียบชายทะเล
ฮะ คือบางคนบางคนมาอ่าเวลากลับเขากลับเส้นเพชรเกษมเพราะว่าเขามาเที่ยวซันโตรินีเที่ยวอะไรตรงนี้ต่อ
อ่า ครับ
แล้วเขากลับเส้นนี้
อืม
แต่บางคนเนี่ยเขาก็จะมาเส้นนี้แล้วกลับเส้นนู้น
อืม
จากที่ผมได้คุยกับนักท่องเที่ยวได้เจอได้คุยกันนะครับแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่ชอบถ่ายภาพ
ครับ นี่คุยเรื่องเส้นทางนี่ย้ำหน่อยนะ
ครับ
ตอนนี้สะพานที่คอคอชออมเขาเขาซ่อมเขาทำใหม่นะเขาไม่ได้ซ่อมหรอกเขาสร้างใหม่
เขาซ่อมอยู่ครับ สร้างใหม่
แต่ไม่รู้กรมทางหลวงมันคิดยังไงมันมันไม่ทำสะพานเบี่ยง เพราะฉะนั้นเส้นนั้นข้ามไม่ได้เลยจนฝ่าจะสร้างเสร็จ
ก็เขาให้ข้ามนู่นไงเขาให้ข้ามตรงสันเขื่อน
ก็
แต่เป็นรถเล็ก
ไอ้ถนนเนี่ยไอ้สะพานนี่นะมันเป็นของกรมทางหลวงอะนะ
ครับ
แต่ไอ้ประตูเขื่อนเพชรมันเป็นของกรมชลประทานแล้วคุณเอาสิทธิ์อะไรไปสั่งให้เขาไปวิ่งตรงนั้นแล้วชลประทานเขาไม่ให้คุณวิ่งคุณจะทำยังไง
เขาให้วิ่งครับ
ก็คุณไปถามเขาหรือยังนะผมถามมาแล้ว
คือคือตอนนี้เขาเปิด
ปัญหาก็คือกลางคืนนะมันวิ่งไม่ได้
แต่กลางคืนเขาปิด
อ้าวเขาปิดแล้วนักท่องเที่ยวมาไกลเขาไปวิ่งทางไหนเขารู้ไหมว่าจะต้องไปโค้งตรงไหน
นักท่องนัก ถ้านัก
นี่ถ้าบางคนเขารู้เนี่ยเขาก็จะเลี้ยวไอ้ตรงเนี้ยตรง
ถ้ามาจากกรุงเทพเลี้ยวเลี้ยวตรงสะพานโอเวอร์พาสก่อน
ตรงสะพานโอเวอร์พาสเนี่ย ก่อนถึงไร่ส้มเนี่ยนะก็จะไปเส้นเลียบคลองชลประทานไปชลประทานราช
ครับครับ หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องเข้าตรงบ่อตะกัว
แต่ถ้าคนที่เลยมาเนี่ยนะโอ้โห
เลยมาเข้าท่ายางเข้าบ่อตะกัว
ก็นี่ก็จะถามเนี่ยนายกเทศบาล <laughs> ท่าแรงเนี่ยทำไมไม่ทำป้ายให้เห็นหน่อยนะ
เออ ก็ต้องพึ่ง
ก็ผมไปพะเนินทุ่งเมื่อวันซืนเนี่ยไปเนี่ยจะหาเลี้ยวไปข้ามเพราะนึกลืมไปว่าสะพานที่คอละออมเขาเขาซ่อมเขาทำใหม่เขาสร้างใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับครับครับ
เอาแล้วว่าเดี๋ยวต้องไปเลี้ยวข้ามตรงบ่อตะกั่วนะ เราไปตีสี่ครึ่งอ่ะ
วิ่งเพลิน
ตีห้าตีหกไม่วิ่งเพลินหรอกมันเลี้ยวตรงไหน
อ๋อหาทางเข้าไม่เจอ
ป้ายไม่มี
ป้ายมันมีอยู่อันเดียวเล็กๆไม่มีแล้วใช่ไหม
มันไม่มีที่ผมไปเนี่ยมันไม่มีฝากนายกหน่อย
ครับ
นะครับควรจะทำแล้วก็จะได้อำนวยความสะดวกต้องช่วยกันหลายๆหน่วยงานนี่ช่วยกัน
ก็ตรงตรง ตรงนั้นก็ต้องเป็น ฝั่งนี้เป็นของนายกท่ายาง
ก็ไม่รู้จะท่ายางหรือท่าแรงอ่ะก็ก็ถือว่าป้ายไปท่าแรงกันแล้วกัน
ครับครับ ครับครับ
<laughs> ก็ทำไปหน่อยไปติดหน่อย
ก็ต้องช่วยกันนะเนาะ
เออบางทีเขาไปทางนู้นไม่ได้เขาจะได้เออถ้าจะไปแก่งกระจานให้ไปทางนี้นะ
ครับครับ ให้เข้าตรงนี้ครับ
อ่ะเลี้ยวขวาแล้วก็ไปข้ามสะพานตรงบ่อตะกั่วก็ไปโผล่ชลประทานราชเลี้ยวซ้ายออกไปแล้วก็ไปเลี้ยวขวาไปแก่งกระจาน
ครับ งั้น เดี๋ยวต้องบอกอทางหมวดการทางให้ทำป้ายไปตั้งไว้
อ่าคุณจะบอกหมวดหรือบอกผู้กำกับรองผู้กำกับก็ได้นะช่วยไปทำหน่อยเพราะว่าเขาร้องเรียนมาเยอะเลยทีเดียวมันไม่รู้ไง
นะครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จรายการนี้เดี๋ยวผมโทรบอกเขาเลยอาจารย์
ไม่รู้ <laughs> ควรจะไปทำนะอ่าควรจะไปทำ
จริงๆควรควรอย่างยิ่งครับ
จริง อย่าไปบอกว่าควรแล้วบอกมันต้องทำแล้วเอา
มันต้องทำมันต้องทำเลย
ก็นักท่องเที่ยวมาขนาดนี้คุณยังปล่อยให้ไปหลงนี่มันโอ้เสียชื่อหมด
ใช่ฮะ เพราะเดี๋ยวปีใหม่นี่มาอีกเท่าไหร่แล้วไง
อ๋อใช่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 นะครับแล้วก็บรรยากาศพะเนินทุ่งโอ้โหไปเห็นป้ายพะเนินทุ่งไอ้ที่ไปถ่ายป้ายพะเนินทุ่งนะครับรูปเก่าๆอย่าเอามาโชว์นะครับเขารู้นะครับเพราะว่าป้ายพะเนินทุ่งเขาเปลี่ยนแล้ว
ใช่ ครับ เปลี่ยนแล้ว
เขาเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวนี้เขานิยมนะถ่ายรูป
เห็น เห็นคนเสื้อแดงๆออกช่องช่องสามยืนอยู่ข้างป้ายอะ
ถ่ายรูปขึ้น สีชมพู
สีสีชมพู
ไอ้บางคนนี่เขามักจะไปถ่ายรูปมาขึ้น Facebook ไง
ครับ
เอามาขึ้นเนี่ยโอ้โหนี่ของเก่าเรารู้เรารู้เพราะเราไปดูมาแล้วว่าตอนนี้ป้ายที่พะเนินทุ่งเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
<laughs> ใช่ครับ เป็นขอนอันใหญ่แล้วเพราะว่าผมไปทำทาสีให้ตอนแรกอันเก่าแล้วก็อ่าเขามีเนี่ยนโยบายจะทำใหม่
เออ ครับ
นั่นนะครับ
ฮะเขาเห็นเห็นเห็นบอกทางคุณกบที่พาน้องๆไปช่วยกันทำป้าย
ทุกสองปีครับ
ทุกสองปี
ทุกสองปีเราจะไปทาสี
อ่า
ทาสีป้ายเพราะมันตากแดดตากฝนใช่ไหมครับ
พาน้องๆเยาวชนไปทำ
ครับครับ
โอ้ดีสร้างปลูกฝัง
ถือถือว่าเป็นหน้าที่
ปลูกฝังอืมแต่ก็มีหลายป้ายที่มันยังโทรมๆอยู่นะไอ้ป้ายบอกทางไอ้ทางขึ้นทางอะไรต่างๆระหว่างทาง
ถือว่าเป็นหน้าที่ครับ อันนั้นถ้าเป็นป้ายเหล็กเราทำไม่ได้ไงครับป้ายเหล็กเราทำไม่ได้เราจะไปแต่งที่ป้ายไม้อย่างเดียวทุกป้ายครับ
ป้ายเหล็กป้ายเหล็กทำไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ โอ้โอ้
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้คนไปเยอะฮะ
เยอะครับเยอะ
คนไปเยอะผมคุยกับคุณสมคิดคุณสมคิดเขาดูแลร้านสวัสดิการข้างบน
อ่าร้านสวัสดิการพนมตุง
ผมคิดบอกโอ้โหเพราะว่าผมไปนี่
ทำอาหารไม่ทัน
คือเราจะไปเก็บภาพไง
ครับ
ถ้าเราจะไปเช้าวันเสาร์คือคือจริงๆตั้งใจอยากจะไปค้างอะ
ครับ
แต่เผอิญทีมงานนี่เขาลูกอ่อนอะเขาเขาค้างไม่ได้
อ๋อ
<laughs> เราก็เลยต้องไปแต่เช้าออกตีสี่ครึ่ง
ฮะ
นะพอจะไปเช้าวันเสาร์ก็บอกเอ๊ะนักท่องเที่ยวเขาอาจจะยังไม่ได้ไปค้างคืนวันศุกร์
ไปกันเต็มหมดแล้ว
เช้าวันเสาร์เช้าวันเสาร์นี่แผนเดิม
ครับ
เช้าวันเสาร์คงจะมากก็เลยว่าไปเช้าวันอาทิตย์
ครับ
ไปถึงนี่พอไปถ่ายเสร็จแล้วกลับมานี่กับข้าวไม่มีเหลือให้กิน <laughs> คุณสมคิดบอกว่าอาจารย์ไม่บอกก็ตามทำไมคือของนี่เขาเตรียมมาไว้เฉพาะเสาร์
เฉพาะเสาร์กับเช้าอาทิตย์ครับ
กับเช้าอาทิตย์ แต่ปรากฏว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่คืนวันศุกร์ก็เต็มแล้ว
น้อง บ่ายวันศุกร์ก็ขึ้นไปแล้วครับ
บ่ายวันศุกร์ขึ้นกันแล้ว
เพราะว่ามีน้องที่เพชรบุรีนี่แหละ
ครับ
เป็นพวกแม่ค้าขายของกันอยู่ที่แถวแถวอนุบาลแสงมิตรน่ะ
อ่า
ขึ้นไปสองสองรถเช่ารถผมไปอาจารย์น่าจะเจอมั้ง
ครับ ครับ อ่า
ทีมงานผมพาขึ้นไป
เจอฮะเจอเจอเจอ
ไปตั้งแต่วันศุกร์ นี่ไปวันเสาร์ไปวันเสาร์
ครับ
แต่บางบางคณะจากกรุงเทพเนี่ยโทรมาหาผมเนี่ย
ครับ
ให้ผมจองให้ผมบอกจองให้ไม่ได้แต่ท่านผู้ฟังต้อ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 ง
เดี๋ยวเราทบทวนนิดหนึ่งจะเข้าไปในอุทยานเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจองผ่าน
ครับ คืออย่างนี้ฮะ
ผ่านอะไร
ถ้าเราจะไป แคมปิ้งไปกางเต็นท์นอนในเขตอุทยานทุกทุกอุทยานนะครับส่วนมากทั้งประเทศนะครับ
ครับ ครับ ทั้งประเทศนะฮะ
คุณจะต้องเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเข้าไปจอง
อ่า
จองลานกางเต็นท์
ครับ
แล้วก็ไปจ่ายเงินที่ธนาคารกรุงไทย
อืม
แล้วก็เอาใบนั้นแหละ
ครับ
มาให้ที่ทำการเขา
เป็นตั๋วเข้า
เป็นตั๋วเข้าครับก็
จองที่คุณถ้าคุณจองผ่านเน็ตนี่เข้ากระทรวงกลางก็เลยนะ
ครับ
มันการันตีได้เลยว่า
คุณมีที่นอนแน่
คุณมีแน่นอน
เนี่ยมีนัก
อ่าหรือแม้แต่กระทั่งบ้านพงบ้านพักนะฮะก็จองผ่านเน็ตหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีการไปเบ่ง
เบ่งไม่ได้
อ่าแล้วก็เมื่อจองกับส่วนกลางก็ทุจริตกันไม่ได้นี่เขาวางระบบไว้เป็นอย่างนี้หลายคนบอกทำไมมันยุ่งยากจริง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับอันนี้เขาก็ป้องกันหลายหลายหลายส่วนด้วยกัน
ครับแต่
แต่ว่าถ้าคุณไปแบบประเภทไม่ได้พักค้างแรมนะฮะก็ก็ต้องไปดูไปเช้าเย็นกลับ
ไปเช้าเย็นกลับ ก็ไปได้
แต่ต้องไปดูอีกคือท่านนั่นนั่นเนี่ยเขาคุมจำนวนไง
คุณจำนวนฮะ
นะครับว่าถ้าพะเนินทุ่งเนี่ยขึ้นไปได้ทั้งหมดกี่ร้อยคน
ให้นอนให้นอน
บ้านกลางนี่อยู่ได้กี่ร้อยคน
ถ้าไปแคมปิ้งบนพะเนินทุ่งเนี่ยให้ได้ร้อยห้าสิบคน
ร้อยห้าสิบคน
ครับกำหนดร้อยห้าสิบคนเพราะว่าในเรื่องของเอ่อห้องน้ำเรื่องของน้ำใช้เรื่องอะไรพวกนี้นะครับ
ครับเขาเขาจำกัดจำนวนไว้
แล้วก็ จำกัดจำนวนไว้ร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ถ้าบ้านกลางเนี่ยห้าร้อย อ่าข้างล่างที่อุทยานเต็มพิกัด
ที่ทำการเลยที่ทำการเลย
ที่ทำการก็
คือกลางซุกตรงไหนก็
กางได้ทุกที่กางทุกไหนก็ได้ทุกที่นะครับแต่ห้องน้ำเนี่ย
ครับ
ห้องน้ำมันรับคนได้ประมาณพัน
พันหนึ่ง
ครับ
อืม
แล้วก็ค่าธรรมเนียมทุกท่านก็น่าจะทราบนะครับ
ครับ
ค่าธรรมเนียมเข้า
ยังใช้เลทเดิม
เรทเดิมค่าธรรมเนียมเพราะว่าเคยจะมีขึ้นอยู่พักหนึ่งแล้วก็หยุดไว้ก่อน
อ่าตอนนี้ก็เลื่อนไปขยับไป
เลื่อนไปก็คือว่าถ้าเป็นคนไทยนะครับ
อืม
ก็สี่สิบบาท
ครับ
ค่าค้างคืน
ฮะ
ค่าธรรมเนียมพักแรมอีกสามสิบบาท
ครับ
แล้วก็ค่ารถ
เนี่ย
รถที่เราเอารถเข้าไปต้องเสียนะครับอีกสามสิบบาท
ครับ สามสิบบาท
นะครับแต่ถ้าเป็นต่างชาติก็ผู้ใหญ่สองร้อย
ครับ
เด็กหนึ่งร้อยถ้าคนไทยก็เรียกว่าสี่สิบเด็กก็ยี่สิบ
ฮะ ครับ
นะครับถ้าผู้สูงอายุ
อืม
ฟรีหมดทุกอย่าง
ฟรีใช่ไหมเออ
ครับหกสิบขึ้นไปนี่ฟรีหมดทุกอย่าง
ฟรีนะฮะอืมโอ้นี่แก่ก็ดีเหมือนกันนะ
ครับ ดีครับแต่แต่ผู้สูงอายุขับรถไปเสียสามสิบนะ
แหละ
เสียค่ารถครับ
เอาเสียค่ารถมา
ค่ารถแต่ค่าธรรมเนียมไม่ไม่ไม่เสีย
นะครับอันนี้ก็ก็เป็นหลักเกณฑ์นะฮะหลักเกณฑ์นะฮะก็ใครที่สนใจก็จองไว้
ครับ หลักเกณฑ์ครับ เข้าไปในอินเทอร์เน็ต
ถ้าจะไปค้างแรมนะถ้าจะค้างแรมเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเข้าไปที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยเขาจะมีให้จองเลือกได้ทั่วประเทศเลยคุณอยากไปไหน
ครับครับ ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้
แต่ถ้าถ้าจองไม่เป็น
คำแนะนำนะคำแนะนำไอ้ที่มันฮิตยอดนิยมนี่นะ
ครับ
ถ้าท่านไม่จองนี่หรือจองได้แล้วก็อย่าคิดว่าไปแล้วมันไปได้ทันเวลานะ เผื่อรถติดไปด้วยนะช่วงนี้นะ
เพื่อรถติดด้วยครับ
โอ
เพราะว่าแก่งกระจานเนี่ยนะฮะจะให้ขึ้นถ้าสำหรับคนที่ไปดูทะเลหมอก
้ ครับ
ให้ขึ้นตอนตีห้า
อ่า
แล้วก็ลงเก้าโมงถึงสิบโมง
เดี๋ยวขึ้นตอนตีห้าคุณอย่าบอกลงระหว่างตีห้าถึงกี่โมงที่เป็นขาขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณไป
ถึงแปดโมงถึงแปดโมงถึงแปดโมงนะครับขาขึ้น
เกินแปดนี่ก็ไม่ให้ขึ้น
ไม่ให้ขึ้น
นะก็ไม่ให้ขึ้น
ครับแต่ถ้าคุณบอกว่า
นะครับ
ไปแคมปิ้งที่พะเนินทุ่ง
ครับ
เขาไม่ให้ขึ้นตีห้าแปดโมงนะครับ
อ่า
เขาให้ขึ้นบ่ายโมง
โอ้
เพราะคุณไปนอนไง
มันสองรอบมันสองรอบ
สองรอบ ครับ
สองรอบ
ก็คือรอบเช้าเนี่ยไปดูทะเลหมอกไปเที่ยว
คือเขาจะจัดเส้นทางเนี่ยวิ่งทางเดียว
ใช่ครับ
แล้วสลับเวลา
ครับ
ขาขึ้นก็จะมีขึ้นอย่างเดียว ขาลงก็จะมีลงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นต้องท่านต้องดูด้วยนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยมันขึ้นได้สองรอบ
ก็ลงอย่างเดียว ครับ ครับ
รอบเช้ากับรอบบ่ายขาลงก็ลงได้สองรอบ
นั่นนั่นเฉพาะไปพะเนินทุ่งแต่ถ้าบ้านกลางได้ตลอด
เฉพาะพนมทุ่งอ่า ได้ตลอด
แต่ปิดนะครับคุณจะออกจากอุทยานไม่ได้นะครับ
ฮะ
หลังจาก อ่าสี่โมงเย็น
ครับ
ไม่เกินห้าโมง
อ่า
แล้วก็แถวตั้งแต่บ้านกลางมาจนถึงเขาสามยอดเนี่ยจะมาจอดดูนกดูสัตว์อะไรตรงเนี้ยครับ
ครับ
ประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงเนี่ยไม่ได้แล้ว
ก็ต้องออก
ต้องออก
ครับอืม
นะครับไม่งั้นอาจจะโดนโดนเจ้าหน้าที่จับปรับ
เดี๋ยวอาจจะถูกปรับนะฮะเปรียบเทียบปรับ
ถูกปรับนะครับเปรียบเทียบปรับก็ห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ยแหละครับ
อืม ครับเขาก็จะมีหลักเกณฑ์มีกติกากันอยู่นะครับสำหรับท่านที่ไปประจำก็จะเป็นที่รับทราบกันอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ถือโอกาสนะฮะก็เที่ยวใกล้ๆเนี่ยเที่ยวบ้านเรานะหนึ่งการเดินทางไม่ไกลจนเกินไป
ครับ แล้วก็ ไม่ไกลจนเกินไป
แต่คุณเชื่อไหมไปพะเนินทุ่งนี่มันเท่ากับไปกรุงเทพนะ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลครับ
จากเพชรบุรีไปนี่กี่กิโลนะ
จากเพชรบุรีร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ไกลกว่ากรุงเทพอีกนะ <laughs> ผมนึกว่าใกล้ๆเออ
ก็ ครับท่านผู้ฟังถ้าสงสัยเกี่ยวกับแก่งกระจานพะเนินทุ่งโทรมาหาผมได้เลยนะครับศูนย์
ครับ
แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หก แปด เก้า แปด หนึ่ง รับตลอดครับ
เพราะฉะนั้น ถ้ารถไปเองก็เติมน้ำมันไปดีผมบางทีคำนวณผิดระยะทางผิดเติมน้ำมันไม่พอโอ้โห
น้ำมันน้ำมันรถดีเซลนะครับไปกับ
ครับ
เพชรบุรีพะเนินทุ่งแปดร้อย
แปดร้อยนะ
ครับ
ผมเติมไปพันเหลือขีด
นั่นนะครับแปดร้อย
เราพอมาดูคำนวณโอ้โหนี่มันขนาดไปกรุงเทพเลยนะโอ้เพราะจากนี่ไปถึงแก่งนี่มันห้าสิบประมาณ
นั่นนะครับ ประมาณหกสิบเก้า
หกสิบเก้า
ครับ
จากแก่งไปที่บ้านกลางอีกแล้วขึ้นไปพะเนินทุ่งอีก
จากจากแก่งไปด่านสามยอดอีกสิบห้า
อืม
แล้วก็จาก
สามยอดไปบ้านกลาง
ด่านสามยอดไปบ้านกลางอีกจากแก่งจากสามยอดไปไป พะเนินทุ่งเลยอีกสามสิบหก
อืม โอ้นะครับเพราะนั้นก็คำนวณให้ดี
ครับ
เพราะมันไม่มีปั๊มระหว่างทาง
มีจะมีปั๊มก็คือมีปั๊มอยู่ตรงตอไม้แห้ง
ไอ้นั่นมันข้างนอกแก่ง
ข้างนอกแก่งข้างนอกแก่ง
อันนี้เราพูดถึงเข้าไปแล้ว คือคุณจะเอารถขึ้นไปเอง
ถ้าเข้าไปข้างในแล้วไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ อ่าเพราะนั้นก็ต้องคำนวณระยะทางดูให้ดีแล้วก็อากาศนี่
แล้วก็
อากาศเท่าไหร่อุณหภูมิ
วันที่ผมไป
เจ้าละเจ้าละเล่าให้ฟังหรือยังก็ไปเจอกันก็พาทีมงานขึ้นไป
ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า
สิบเจ็ด สิบแปดองศา
ครับ สิบเจ็ดจุดห้า
โอ้โหนั่งอยู่ตรงร้านค้าสวัสดิการบนพะเนินทุ่งลมมันผ่านเป็นช่องเข้ามาเย็นจะเยือกเลยนะ
สิบเจ็ดจุดห้า นี่ผมนอนที่บ้านกลางนะอาจารย์
เราเรา เราไม่ต้องไปทรมานถึงกับศูนย์องศาหรอก
วันวัน
ไปนั่งเป็นทุกข์ว่า
ก่อนเนี่ยครับหนาวเพื่อนที่อยู่เนเธอร์แลนด์ส่งเสื้อมาให้วันนี้
ครับ
เสื้อแบบกันหิมะกันหนาวแล้วจะไปใส่ที่ไหนเนี่ยเราต้องเอาพับเก็บใส่ตู้ไปแล้วเมื่อกี้
ก็คุณก็ลองไปดอยอินทนนท์นะศูนย์
ครับตอนนี้แม่กระนิ้งแม่กระนิ้ง
แม่คะนิ้ง นะครับ
ครับ
แล้วไปนี่โอ้โหเส้นทางนี่คำนวณให้ดีนะเอาแค่คนกลับภูมิลำเนาเนี่ยในช่วงปีใหม่มันเท่าไหร่
ยอมครับ
แล้วนักท่องเที่ยวที่จะไปเสริมอีกอีกเท่าไหร่
นักท่องเที่ยวใช่ครับยอมยอม
นะเอาบ้านเรานี่แหละแน่นอนทะเลหมอกสวย
บ้านเราดีกว่าแน่นอนกว่า ครับ
สวยมากๆนะครับ
แล้วก็คนเพชรบุรีเองหลายๆคนนะที่เจอผมก็
ว่าไงฮะ
ไม่เคยไปพะเนินทุ่งอยากไป
จังเอ้ยป้ายเก่าป้ายเก่าเขาเปลี่ยนแล้วนะนี่เขาป้ายใหม่แล้วนะ
ในในไม่ ครับเออนะครับคนในตลาดนี่แหละ
อ่า
ในตลาดเพชรเราเนี่ยครับ
ครับ
แม่ค้าที่ขายของหลายคนอยากไป
อืม
ผมก็บอกไอ้ช่วงเทศกาลก็ไม่ต้องไปขายของ
อ่า
พอช่วงไม่ค่อยมีคนก็ค่อยไปกันถ้าสงสัยแล้วก็มาถามผมนี่เดี๋ยวแนะนำให้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ โอ้ทีมงานไปนี่บอกขากลับนี่เจอทั้งชะนีเจอทั้งข้างแว่นถิ่นใต้ นกเงือก
เห็นอาจารย์โพสต์รูปนกเงือก
เห็นไหมฮะ
กามช้างมันตัวหนึ่งที่บินบินอยู่
โอ้โหนั่นฝูงนั้นหลายตัวนะฮะฝูงนั้นหลายตัว
ครับแล้วตอนแล้วตอนนี้นะครับตรงจุดชมวิวพะเนินทุ่งอ่ะจุดชมวิวตรงกมสามหกเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเดินลงไปประมาณสักห้าสิบเมตรเนี่ยจะเจอนกกระติดเขียวไผ่
มีฮะมีฮะ
มีกระติดเขียวไผ่เพราะว่าต้นไผ่มันตายขุยมันออกเมล็ดไงนกมันมากิน
มี ครับ นกขนกอะไรนะนกกินปลีใช่ไหม
แล้วก็นกปีกล้วย
ปลีกล้วยอ๋อนกปลีกล้วยแล้วก็มีหลายชนิดมีหลายชนิดที่ไปนั่งทีมงานก็ถ่ายกันอยู่
ครับ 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 แล้วก็นกปีกล้วยตัวเนี้ยผมไปถ่ายเก็บไว้ก็เดี๋ยวเพชรนิวฉบับนี้ครับออก
ครับอืม
เขียนคอลัมน์ไว้แล้ว
อ่า
ครับตรงตรงจุด
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทะเลคลื่นลมแรงนะครับ หลบขึ้นไปพะเนินทุ่งกัน
หลบขึ้นพะเนินทุ่งดีกว่า
นะครับไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นสิบเจ็ดสิบแปด
ครับ หรือไม่อย่างนั้น
องศานี่มันโอ้สบายแล้ว
ครับหรือไม่ก็หยุดสามสี่วันนี่ตรงไอ้
ฮะที่ไหนฮะ
อ่า อะไรลานบาลาเด้
บาลาเด้หน้าแก่งไงนะ
ที่ตรงแก่งกระจานหน้าแกงนะเห็นเขามีอะไรคึกคักคึกคักอยู่นะเห็นแว่วๆมาว่าจะจัดงานรับนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับ
เออครับ อืม ก็ก็จะมีอะไรมีวิ่งมินิมีอะไร
ครับครับ
มาราธอนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็บางคนก็อาจจะไม่เคยล่องเรือไปชมเกาะแก่ง
ครับ
นี่แก่งกระจานนี่มีบริการนะครับ
มีมีฮะ
ล่องลงเรือไปชมเกาะแก่งต่างๆเกาะโสม
อ่า พันสอง
นะเกาะโสมพันปีใช่ไหม
เกาะโสมเกาะโสมเกาะพระพา
มี เกาะพระพานะเกาะพระพาก็คือเกาะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยไปแปรพระราชฐานไปประทับไปทรงเรือใบ
ครับ ครับครับ แล้วก็ เกาะอะไรที่มีวัดอยู่ครับ
อ่าเกาะโสมมาแหละ
มีมีมีเกาะโสมนั่นแหละครับ
นะนะครับเพราะนั้นก็มีหลายที่หลายแห่ง
ครับ แล้วก็ที่
ไปเที่ยวประตูผีรู้จักไหมประตูผี
ที่ก็เข้าไปเส้นข้างในวิ่งเดินเข้าไปจะถึงห้วยแม่ประโดนที่ว่าหัวหน้าชัยวัฒน์พากันเข้าไป
ฮะ อ๋อ ครับ ครับ
จับพวกนักล่าสัตว์นั่นนะครับตรงนั้นมันจะที่เขาเรียกประตูผีก็คือ
อ๋อ ทำไมเขาจึงเรียกประตูผี
อ่ามันเป็นมันเป็นภู น้ำแม่น้ำเพชรไหลลงมาหาอ่างแก่งกระจานใช่ไหมครับแล้วมันเป็นช่องเขา
ครับ ครับ อืม
ช่องเขาเขาก็เลยเรียกประตูผีช่องเขาที่น้ำไหลเข้ามา
อืม อืม ครับ
แล้วก็ส่วนที่บ้านภูเข็มที่ทำเรื่องของท่องเที่ยวชุมชนโฮมสเตย์เต็มหมดนะครับ
ก็เต็มหมดเลยนะตอนนี้นะ
เต็มหมดเลยตอนนี้
อ๋อไม่ต้องจองเลยนะ
ไม่มี ไม่ต้องจองแล้วเต็มแล้วล้น
เต็มล้น ครับ
ถึงปลายมกรา
ครับ
ช่วงเสาร์อาทิตย์นะเต็มหมด
ไม่รู้ไปไหนก็นี่ก็ไปพาลูกๆหลานๆไปอาบน้ำที่สะพานบ่อตะกั่วก็ได้
อ้าวก็ได้เออตรงนั้นก็ได้นะครับตอนนี้ถ้าไม่รู้ไปไหนก็มีสะพานบ่อตะกัว
อ่า แล้ว อ่า
พอละออมไปไม่ได้อยู่ตอนนี้ปิดซ่อมซ่อมสะพานก็ไปสะพาน
เขาทำสะพานอยู่ อ่าไปสะพานที่บ่อตะกั่วได้
บ่อตะกัวกับสะพานท่าไม้รวก
แต่คืนนี้เขาจะเปิดงานวันแรกนะฮะฟู้ดแฟร์ของท่ายางนะครับวันนี้เทศบาลตำบลท่ายางเขาจัดงานเทศกาลฟู้ดแฟร์จัดมาหลายปีจัดมาหลายครั้งนะครับก็ไป
ท่ายาง
ชิมอาหาร
ตรงสนามเด็กเล่นป่ะฮะ
เด็ดๆอ่าตรงแฟลตตำรวจ
อ๋อตรงแฟลตตำรวจ
ตรงแฟลตตำรวจก็คือสนามฟุตบอลเก่าของท่ายางวิทยาเก่าอ่ะ
สนามฟุตบอลเก่าท่ายางวิทยาเก่า
นะครับคืนนี้เขาเปิดงานเป็นวันแรกนะครับท่านนายกนฤมลก็ฝากเชิญชวนและประชาสัมพันธ์มา เอาละเวลาหมดพอดีนะครับก็ถือโอกาสนะครับจะเดินทาง ก็ต้อง อย่าประมาทนะฮะยิ่งเดินเดินทางไกลที่ต้องตรวจรถนะฮะ
เมาไม่ขับง่วงไม่ขับ ครับ
นะครับแล้วช่วงนี้
ยางยางน้ำมันเครื่องน้ำน้ำมันเบรก
ครับ ไฟ
ไฟ
ไฟหน้าไฟหลังที่ปัดน้ำฝน
ครับไฟหน้าไฟหลังที่ปัดน้ำฝนเช็คให้เรียบร้อย
ครับที่สำคัญคนขับ ต้องพักผ่อนให้พอ
ง่วงง่วงไม่ขับเมาไม่ขับ
ครับเวลาหมดพอดีครับผมและคุณกิติศักดิ์ขอบคุณจากลาท่านผู้ฟังด้วยเวลาเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน